นี่ครับทุกคน เบิ่งปลาครับผม นี่มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยครับผม เบิ่ง เขาปล่อยน้ำมันลงน้ำบ่ทันครับ ลงน้ำบ่ทัน โอ้เดี๋ยวก็จะจับไปปล่อยครับผม โอ้ เป็นจังสี่ครับผมปลา นะครับ ครับผม เมื่อเบิ่งปลาเกาหลีครับ ปลาครับผมเนี่ยครับผมมีแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยก็หลายครับผม นั่นมันคือปลาตะเพียนนะครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผม นะครับอีกหนึ่งกับปลายี่สกครับผมมีแต่ตัวใหญ่ครับปลายี่สก ครับผมเดี๋ยวโอเล่ก็จะปล่อยลงครับผมก็ เปิดประตูน้ำครับผมมันลงมาไว้เรื่องมันก็ลงบ่ทันว่ายังครับผม อาจจะบ่รู้กันครับผม แหงก็มีครับผมนั่นน่ะ น้องพุ่นน่ะแห้งหลายครับผมพุ่นน่ะ มันเข้าไปได้ยังไง มันมาได้ยังไงบ่ฮู้คือกันครับ ป๊าดโธ่ เดี๋ยวโอเล่จะพาเบิ่งครับผมว่าแต่โอเล่จะ โกหกบ่ครับผมมันเป็น แห่งน้อยๆ เขาเปิดประตูน้ำครับผมมันไหลลงบ่ทัน นี่อยู่เกาหลีนะครับผมพุ่นน่ะ บ่ได้แม่นน้อยๆเด้ครับป๊าดโธ่ พุ่นนะครับ ป๊าดโธ่ เป็นฝูง หลายก็อยู่หันนี้ครับผม ป๊าดโธ่ พุ่นน่ะ โอ้ยปลาอีหยังคักแน่ครับแท้ครับผม ปลาตะเพียนอันนี้ปลาตะเพียนครับผมปลาตะเพียน ปลาโตครับผมพูดนะ ถ้าเขาบ่ปล่อยน้ำมาอีก สองสามมื้อเนี่ย แห้งเบิดครับผมนี่เดี๋ยวโอเล่มาเบิ่งใหม่ นะครับผม มื้อนี้ครับผม ก็สิปล่อยครับผม ปล่อย นะครับ ครับผม ปลาตะเพียนนี่ตายแล้วครับผม ตายก่อนแล้ว โอ้มีหอดปลาดุกครับผม ปลาดุกก็มี โอ้ โอ้ครับผม นี่นะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอเล่ปล่อยให้เบิ้งครับ จะมีมือจับบอท่านนะครับผมนะ เอาม่อนตัวใหญ่ๆนะครับไปปล่อยเนาะ นี่มันตายแล้วครับผมอันนี้เพิ่นก็เขามาสนอยู่นี่ครับ กะซีแม่นตายทุกคนโอเล่สิปล่อย สิปล่อยนะครับมือเดียวครับผมอาจจะจับบ่ทันนั่นนะครับเนาะ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ เออ โอ้ไปแล้วครับผม รุด ไปเลย ไป ครับผม นี่ครับโอเล่ก็จะปล่อยอีกสองตัวนี่ครับผมตัวใหญ่ครับผม นี่ครับผม นี่ ลงไปครับ นี่ มาครับ ไป ไปไปครับโอ้ นะครับไปแล้วไปแล้วครับผม นี่ครับทุกคน อีกสามตัวครับผม เดี๋ยวปล่อยไปครับ ไปไป ไปไป ไป ไปไปไป นี่ตัวนี้ ยังอีกหลายยังอีกหลายครับยังอีกหลายไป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  ไป ไปยังอีกหลายนะ ไปครับไปไปไป ยังอีกหลายครับผมเดี๋ยวไปติดตาม ชมเกาหลีครับครับ ไม่ครับผม ตัวหน่อยตัวใหญ่ยังอีกหลายครับผม อีกหลายกระสอบอยู่ กระสอบก็กระสอบขาดขาดครับ ขาดขาดพอได้ใส่มากครับผม นี่ครับผม ปล่อย ปล่อยครับผม มันหลาย บ่อครับผมไม่บ่อบ่อ ไปครับ ปล่อยไป ไปไป นี่ครับตัวหนึ่ง ปล่อยครับ ปล่อย ปล่อย ปล่อยครับ เนี่ยครับ ปล่อยไป ไปครับ เนี่ยครับผม ปล่อยไป ปล่อยครับ เปียกเบิดเลยมือนี้ ครับผม หมูเป็นยังครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยครับปล่อยไปครับผม ปล่อยลงไป นี่ครับ อันนี้ก็คือปลานิ่นเนี่ยครับผมก็บอกเพื่อนนะครับมือนี้ นะครับเนาะ นะครับคือปลานิ่นนะครับผม นี่ครับปล่อยไป นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ปล่อยไปครับผมปล่อยไป นี่ครับ กระสอบกับขาดขาดครับผม กะ หลายครับผมมามาหนักยังอีกหลายอยู่ครับผม ยังอีกหลาย ครับผม มาปล่อยปลาเกาหลีครับผม เบิ่งครับโอเล่ตัวนี้มันมันตายบ่ มันตายยัง หลอดบ่ หลอดบ่ครับตัวนี้ ตา หลอดบ่เนาะ ครับผม ไปไปไป นะครับผม ปล่อยปล่อยปลาเกาหลีด้วยครับเออ ครับผมหลายครับ อันนี้ก็คือปลานิ่นครับผม โอ้ ปลานิ่นนี่ใหญ่ครับผม ครับผม ไปไปไป ไปล่วงน้ำครับว่าไปไปไป ครับผมอีกหลายครับผมกับกระสอบประคัด หลายครับผมหมด เที่ยว มามามาครับ ตัวนี้เพิ่นก็คือจักจักสิหลอดบ่หลอดครับผม โอ้หลอดอยู่ครับ โอ้ครับผมมามา มามาครับ เนี่ย ปล่อยครับผมปล่อยปลาเกาเหละครับผม หลายครับ มือนี้เป็นมือของเพิ่น ครับผม ปล่อยปลาครับผมปล่อยปลา มาครับ เนี่ยคือปลานิ่นนะครับตัวใหญ่ๆ นี่ครับผม โอ้ตัวนั้น คือปลายังสันเนาะครับผม นะครับผม จากเพิ่นสิรอดบ่รอดครับผม นะครับ มามามาครับ นั่นนะไข่เต็มท้องเบิดครับผม ไข่เต็มท้องเบิดเลยครับผม นี่ครับไข่เต็มท้องครับ ไข่เต็มท้องเลยครับผมมา โอ้ไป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 อย่าเอ้ยไปไปไป ตัวนั้นก็คือสิบรอดครับผม นี่ครับทุกคนมาใหม่ครับผม ปลาไหลก็มีครับผม เดี๋ยวเลยก็ได้ปล่อยปลาไหลพร้อมครับผม อันนี้ก็คือปลาไหลบ้านเฮาแหละครับผม เนี่ย เนี่ยครับ ตัวเดียวกันเลยครับผม เพื่อนกะ ตกแห่งเงื่อนครับผม ไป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  ไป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  โอ้ไปไปครับผม อันนี้ครับก็คือ มีแต่ เป่งๆครับผมตัวใหญ่ๆนี่ครับผม นี่แต่ตัวเมไข่ครับผม นะครับผมไป ไป พูนะเพื่อน ครับผม จักจิตตายจักสิโหลดกับจักสิมีบ่มีครับผมไปเพิ่มเพิ่ม ครับผม โอ้ หลายครับผมยังอีกอยู่ครับผมอีกเป็นสองกระสอบครับผม ไปแล้วแม่ อืม นะครับ เนี่ยครับนี่ตัวใหญ่ครับผมไม่เป็นตัวหน่อยนะครับ โตคือปลานิ่นนี่แหละครับผม นะครับตามีตัวเมียไข่ครับผมไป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  ไปไป นะครับจักสีหลอดบลอดครับนอนอยู่ข้างล่างอยู่ครับนอนอยู่พื้นครับ ตัวนี้ก็จักสีหลอดบลอดครับผม นี่นะครับ นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ไปแต่ว่าไปนอนอยู่ข้างล่างครับ จักหลอดบ่หลอดครับผมไป นี่ครับผมจากกระดิกอยู่ จักเพิ่นสีห่อหรือพ่อบ่หรอครับผม นั่นลอยขึ้นมาแล้ว นี่ครับผมโอ้มีแต่ตัวใหญ่ ไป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  อืม นี่ครับ โอ้นี่ตายครับผม ตาย เอ้ย นี่ครับ ไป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  ไป สิหลอดพอหลอด เออมามา ไปไปไป ครับผม นี่ครับ อยู่ข้างล่างก็นอนหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าปกติจักสิหลอดบ่หลอดครับผม ครับผม ยังอีกสองกระสอบสามกระสอบครับ เดี๋ยวไป ชมเกาเลยครับผม ไป กระสอบกระสอบขาดขาดครับ อันนี้มาใหม่หนึ่งครับผม ยังอีกครับผมยังอีกเป็นกระสอบครับผมไป ไปไปไปเพิ่นกระสิดินลงน้ำครับผมไปไปไป ไปมานี่เพิ่นไปซะ ไป ไปครับ นะครับผม นี่ตัวเมไข่เนาะครับเนาะ ไปครับผม เลยก็จะปล่อยแบบนี้นะครับ นะ ไปไป นะ ไปครับผม ไป นี่ครับผม นี่ครับ ไปไป ไป ไปครับผม โอ้ ครับ ไปไป โอ้ เพิ่นปล่อยไข่น้ำครับผม เนี่ยครับ ไข่เพิ่น เพิ่นปล่อยไข่ออกครับผมแล้วโอเลก็จะเอาลงคือเก่าครับไข่เพิ่น ไข่เพิ่นปล่อยออกหนึ่งอันเนี่ย เอาลงน้ำไป ครับผม ไปครับไป ไปครับ นะครับไป นะ นะครับผมไป ไปครับผม อยู่ด้านล่าง ลายครับ นี่ครับ นี่ นั่นนะครับพ่นออกแล้วครับผม พ่นไข่ออกน้ำครับผม เนี่ย นะครับผม ตัวนี้ก็จัก จะรอดบ่รอดครับ เนี่ย เออไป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  เออไป โอ้ย เนี่ย ตัวนี้ก็ลอยเข้ามาอีกแล้วครับ นี่ครับผมคือกระสอบสุดท้ายครับผม นี่ครับ คือปลานิ่นนี่แหละครับแต่ว่าแต่ว่าเลขกับบ่ฮู้ซื้อครับผม แต่ว่าก็คล้ายๆกับปลานิ่น ปลาตะเพียนวะครับผม มีแต่ท้องไข่ครับผมไปปล่อยเพิ่น ไปครับผม นี่ครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ตัวยังไงครับผมไป ไป ไปครับผม นี่ ครับ ไปไป เดี๋ยวครับผม เนี่ย ไปครับ อืม ไป ไป โอ้ ไปครับ ตัวนั้นจักกี่หลอดบหลอดครับผม แต่ว่าอยู่ข้างล่างครับผม พูดนะครับ อยู่ข้างล่างกับจักสีหลอดบหลอดครับผม เนาะ นะครับ โอเล่ก็ได้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขอกราบสวัสดีครับผมมาปล่อยปลาเกาเลยครับผมอยู่นี่แหละครับจุดนี้ครับผมเพื่อนเบิดเพื่อน บีดน้ำใส่ครับผมงอไปยังครับผมมื่อนี้ผมทำบุญครับผม มาทำบุญเกาหลีนะครับผมขอกราบสวัสดีครับ